สบายดีปีใหม่ มื้อนี้เป็นมื้อสรงน้ำพระของลาวเรา มื้อนี้เราจะมากราบไหว้ขอพร ขอสรงน้ำพระหลวงปู่องค์ล้าน ทนบเก้าทนบศีลสีหาราช อยู่หน้าสนามบินบ้านโพนงามของเราเด้อ อันนี้จะเป็นน้ำส้มป่อย น้ำขี้เหม็นหอม ซึ่งว่าจะมาขอหดสรงปู่องค์ล้าน ขอพรนำเพิ่นเด้อ นี่แม่นหลวงปู่องค์ล้านทนบเก้าทนบศีลสีหาราชเด้อ